สวัสดีครับ วันนี้ จะมาส่งงานนะครับแปดมิลนะครับพันท้ายไม้สักนะครับ มาดู เดี๋ยวหาว่าไม่มีของจริงนะครับ วันนี้วันที่ ขณะนี้นะครับ ก็มีลูก มียางอุลิงนะครับห้าตัวแล้วก็ลูกหนึ่งขวดนะครับอ่าตามนี้นะครับ ก็เป็นลำ ลำเป็นลำอลูนะครับ ใส่ลูกปลายนะครับอ่า สูบเสร็จ สูบตรงนี้ นะครับ สูบเสร็จปุ๊บ ยิงตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บตัวแกนนี่จะถอยหลังมานี่ เราก็ดันแกนมาหน้าแค่นั้นจบนะครับ ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆนะครับ ก็อันนี้คือเป็นงานของลูกค้า ที่เขาโอนมาให้นะครับ จบที่ราคาโอน สองพันห้าร้อย นะครับ ราคาเก็บเงินไปทาง สองพัน สองพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมขอ ราคาโอนและ ราคาโอนและ ราคาเก็บเงินไปทางต่างกันนะครับอ่า ถ้าโอนผมส่งให้ฟรีครับ จบที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เก็บเงินไปทางเพิ่มเพิ่มอีกสอง เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบนะครับอ่า มี แล้วแต่ให้นะครับ ผมมีสองราคาให้เลือกนะครับอ่าลูกค้าจะได้สบายใจนะครับ อันนี้โอนนะครับ จบ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ มีไป ส่งไปจังหวัด ปทุมธานีและก็ และก็ ถ้าไม่เดาไม่ผิดก็สกลนครหรือ หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับเนาะอ่ะตามนี้ เป็นลำอลูนะครับ บอกไปก่อนนะครับ ผมเน้น ทำลำอลูเพราะว่า มันหนานะครับ อีกอีกอย่างหนึ่งก็น้ำหนักเบานะครับ อ่ะส่วนมากผมจะทำลำแค่หนึ่งหนึ่งเมตรนะครับ อ่ะไปไหนมาไหนสะดวก ครับ ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อมาครับ อ่า ราคานี้ถือว่าถูกนะครับ ปกติเขาขายกันสอง สามพันกว่า นะครับสี่พันนุ่นนะครับ นี่สวยนะครับสองพันห้านะครับ โอนสองพันเจ็ด เก็บเงินไปทางอ่า สองพันเจ็ดห้าร้อย ห้าสิบ คนที่ดูครับ งานได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่ะก็จะมัน เวลาลมรั่วนะครับ มันจะมีแกนตรงนี้นะครับ ยึดน็อตตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแกะออกมาเปลี่ยนแค่นั้นครับจบครับ ถ้าคนเรื่องมาก ถ้าคนไหนเรื่องมาก ไม่ต้องทักมาครับ อ่ะนี่นะครับ ราคานี้ ดูครับ สุดสุดหน้าจะเป็น ท้ายไม้ประดู่นะครับ ก็จะมียาง ต่อไปจะไม่ต่อท้ายแบบนี้นะครับ เพราะว่า มันเวลายิงแล้วมันจะกระแทกเจ็บไหล่นะครับ จะเป็นยางนะครับต่อไปนะครับอ่ะ โอเคนะครับฝากผลงานด้วย สนใจทักมา เรื่องมากและ เรื่องมาก เรื่องมากมากก็ได้มาทักนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตามนี้ นี่ ติดต่อ